สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคนเช่นเคยกุ๊กกะกันเย้
กุ๊กกะกัน
สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อจากคลิปก่อนนะฮะที่เรามาทำ อะโวคาโดอบชีส ไข่กับไก่กันนะฮะอันนี้เราก็เลยมาต่อยอดกันต่อ มาทำเป็นอะไรครับวันนี้ลูก
เราจะมากินอะโวคาโดโยเกิร์ตสมูทตี้
เย้ พูดเป๊ะตรงสคริปต์มากลูก <laughs> อย่างนี้ถือว่าอนาคตไกลนะลูก วันนี้เราก็ จะมาทำอย่างที่ลูกพูดนะฮะ อะโวคาโด โยเกิร์ตสมูทตี้นะฮะ ส่วนประกอบของเราก็คือจะมี
โย
ส่วนประกอบของเราก็จะมี น้ำผึ้งนะฮะ
หลอด
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
แล้วนมสด
น้ำสด
หนึ่งถ้วยน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
โยเกิร์ตนี่สำคัญที่สุด
โยเกิร์ต
โอเค แล้วก็จะมาปั่นอันนี้
แล้วก็
รวมกันแต่อันนี้
นม
ผมก็ให้ทีมงานเราปอกต้องปอกเปลือกเป็นแบบปอกเปลือกนะฮะปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เราให้ทีมงานเราจัดการมาเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมาเสียเวลามาทำ ต่อหน้าคนดูเสียเวลาอ่ะเรามา เริ่มกันเลย โอเคเริ่มจากการใส่อะโวคาโดลงไป
หนูอยากใส่อ่ะ
ลูกใส่
มันไม่ออกเลย
ทำได้ไหมลูก เขาให้ใส่3ช้อนพอนะ2อีกช้อนหนึ่งพอ
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
โอเค พอโอเคตามแล้วอ่ะ
ใส่แล้ว แล้วก็หมุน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 
ยัง ลูก ใส่ไป
ใส่บ้านเลยพ่อ
1ลูกนะฮะ อะโวคาโด1ลูกอย่าลืม อันนี้ที่ตักมาคือ2ลูก
อันนี้ 2ลูก ใช่
นี่กะไม่ถูกเดี๋ยวแป๊บนึงประมาณนี้2ลูกเราไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ฮะกะเอา ขาดก็เติม เกินแต่ถ้าเกินนะ
มันจะไม่สวยสิ
ขาดก็เติมเกินก็ช่วยไม่ได้ โอเคเสร็จแล้ว เราก็มาใส่โยเกิร์ต
ใส่ละ พอใส่ได้สี
อ่ะจับกันใส่ไปเลย
อุ้
ใส่หมดไปเลยไม่ต้องกลัวเราไม่หวงของ
ย
เอาช้อนขูด
อุ้ย
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวอันนี้เอาไว้
ไว้
ใส่ในกล่องในกล่อง
กินต่อได้โอเค แล้วก็ นมสด
ใส่ลงไป
หนึ่งกล่อง
ประมาณนี้มา ประมาณนี้ดีกว่า
ได้แล้ว
กะไว้กะ กันเหนียวกันเหนียวแล้วก็น้ำผึ้ง
เขาใส่ด้วยสิ
3 ช้อนโต๊ะ
ขอได้ไหม
ขออนุญาตนะฮะใช้ช้อน
ขอได้ไหมอ่ะ
ลูกบีบให้พ่อ
อี
บีบมา
อุ้ย
บีบ
มันตัวแล้ว อย่า
1 ช้อน
สาม
2ช้อน3ช้อนโอเคพอแล้วลูก
มันยื่นแล้วอ่ะ
ที่ เราต้องใส่3ช้อนโต๊ะเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยมันจะมีรสมัน บางทีก็อาจจะมีขมนิดนึง
คนเลย
เราจะคน อย่าให้พึ่งอย่าพึ่ง
น้ำแข็งใส่เป็นแก้ว
โอเค
นี่แก้วมีให้แล้ว น้ำแข็ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอปั่นก่อน
ใส่น้ำแข็ง
ปั่นก่อน ปั่นตัวเนื้อมันก่อนอ่ะลูกบิด โอ้ พอโอเค
ได้แล้ว
น้ำแข็ง
ละลายนี่แล้วอ่ะ
ใส่น้ำแข็งก่อนใส่น้ำแข็ง แล้วก็น้ำแข็ง
ข้าวปอดกันสิ
เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง
ไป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 
สักครึ่ง
หมดเลย
หมดเลยก็ได้หมดเลย ไป ความจริงน้ำแข็งก็ประมาณ9ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆก็ประมาณ8ก้อนนะฮะ ปั่นไป
Sorry ass DJ.
ไปพอลูก ถ้าเป็นสมูทตี้เนี่ย
น่ากินจัง
มันก็ต้องแบบว่า
ใช่หรอก็สิ
มีแบบข้นๆหน่อยนึงไม่ใช่แบบว่าเละเป็นน้ำใสเลยไม่ใช่นะฮะสมูทตี้ก็ต้องแบบนี้
เป็นก้อน
เอาละ
เอาละ
ปุ๊บ
ผมโล
เตรี
เหรอ
ยมแก้วนะฮะ กลิ่นใช้ได้
ขอตรงหน่อย
อย่า
ใช้ได้หมด
ต้องตัด โอเค
โอเค นั่นแหละพอ
นี่นะครับ สมูทตี้หลอดปักหลอดหน่อยปักหลอด
อุ้ย มัน อะไรมัน
เดี๋ยวนั่งก่อน ปักหลอดก่อนปักหลอด
ล้วนแล้ว
สมูทตี้มาละ
ทีนี้ได้เสร็จแล้วนะครับรูปร่างเป็นอย่างนี้เลย
น่ากินมาก
น่ากินมาก เดี๋ยวลองชิมก่อน
หวานมัน
หวานมันหวานมันหวานมัน อร่อยอร่อยนะกันใจลองชิมดู
เป็นไงบ้างคะลูก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เย้
โอ้ยอร่อยมาก เดี๋ยวพ่อลองชิมดูดิ
เย้
อร่อย
มัน แล้วก็หอมหอมน้ำผึ้ง
หอม
แล้วก็มีความ แบบ โยเกิร์ตมีกลิ่นโยเกิร์ตขึ้นมาอีกนิดนึงเย็นสดชื่นมากเลย
ใช่เหรอ
โอ้โหอร่อยมากเลยยังไงผมก็ฝาก อะโวคาโดของ พี
ร้าน่
แอล
เดี๋ยวเฟซบุ๊กไว้ข้างล่าง
ของพี่แอลไว้ด้วยนะฮะผมจะทิ้ง Facebook ของพี่เขาไว้ข้างล่างมาเฟซ อะโวคาโดของเขาเนี่ย
ใครสนใจอ่ะ
มาจาก อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ซื้อทีราคาก็ถูกยังไงฝากด้วยนะฮะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์
แชร์ แล้วก็กด subscribe
กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับยังไงเราสองคนขอลาไปก่อนบ๊ายบาย